สหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเรียกได้ว่าประกาศสงครามกับยาเสพติดฉันใช้คำนี้ได้เลยนะ เพราะมันคือการประกาศสงครามจริงๆก็ว่าได้ เพราะว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนอเมริกันนะคะ อย่างเช่นที่เราติดตามข่าวกันมาตลอดกรณีของเฟนทานิล ซึ่งเฟนทานิลเนี่ยมีเป็นส่วนผสมที่อยู่ในยาซอมบี้ ชื่อยาซอมบี้มันมีที่มาที่ไปจริง เพราะว่าคนที่เสพยานี้เข้าไป เหมือนถูกถอดวิญญาณออกอะค่ะ แล้วก็ตัวเองก็จะกลายเป็นซอมบี้เดินอยู่ข้างถนนใน เอ่ออเมริกาเยอะมากๆ มียูทูบเบอร์จำนวนมากที่พาคนไปชม พาคนไปดูในเมืองซอมบี้แห่งนี้แล้วมันน่ากลัวมาก มันเหมือนในหนังเลยอะค่ะ เหมือนในซีรีส์ เหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์ แต่นั่นคือความจริงที่คนเดินเหมือนไม่มีวิญญาณ เกิดจากการเสพยาเกินขนาด แล้วนี่คือสิ่งที่กำลังทำลายคนอเมริกัน และโดนัลด์ทรัมป์ก็ตระหนักถึงปัญหานี้ อย่างกรณีเฟนทานิลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์ใช้เป็นเงื่อนไขในการต่อรองเรื่องเศรษฐกิจกับทางจีนใช่ไหมคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยต่อรองและทางจีนเองก็รับปากว่าจะสกัดกั้นเรื่องของเฟนทานิล นอกจากกรณีของเฟนทานิลแล้วล่าสุดค่ะ เวเนซุเอลาเองก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์กำลังจะยกระดับเพื่อจัดการกับเครือข่ายยาเสพติดที่ใหญ่อันดับโลก โดยอเมริกาเชื่อว่าเครือข่ายยาเสพติดนี้มีรัฐบาลที่นำโดย มาดูโรเป็นคนที่หนุนหลังกับเครือข่ายยาเสพติดนี้ค่ะ แล้วเขาก็เตรียมที่จะประกาศสงครามคือโจมตีเรือของกลุ่มค้ายาเสพติดนะคะ สื่อคาดการณ์ว่าสหรัฐเตรียมจะโจมตีเรือของกลุ่มค้ายาเสพติดที่ถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับรัฐบาลเวเนซุเอลาค่ะ โดยสื่อ Daily Express รายงานว่าประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรของเวเนซุเอลากำลังตกอยู่ในสถานการณ์จนมุม ในขณะที่รัฐบาลสหรัฐเตรียมโจมตีประเทศของเขานะคะ ขณะที่ Newsweek ก็รายงานว่ากองทัพเรือสหรัฐได้เพิ่มเขี้ยวเล็บในทะเลแคริบเบียนอย่างเข้มข้นค่ะ โดยภาพถ่ายทางดาวเทียมยืนยันการประจำการของเรือ ยู เอส เอส Iwo Jima และเรือ ยู เอส เอส Gravely ที่ประจำการอยู่ในระยะโจมตีเวเนซุเอลาค่ะ ซึ่งการเสริมกำลังในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการโจมตีทางอากาศของสหรัฐต่อเรือของกลุ่มค้ายาเสพติดที่ถูกกล่าวหาว่ามีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลของเวเนซุเอลาค่ะ และส่งสัญญาณถึงความพร้อมของสหรัฐที่จะยกระดับปฏิบัติการต่อต้านที่เรียกว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดที่รัฐให้การสนับสนุนนะคะ โดยการโจมตีที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายล้างลำดับชั้นของกลุ่มค้ายาเสพติดของเวเนซุเอลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายคือสิ่งปลูกสร้างทางทหารที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบขนยาเสพติด สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลสหรัฐยืนยันมาโดยตลอดค่ะว่าองค์กรค้ายาเสพติดในเวเนซุเอลานั้นนำโดยมาดูโรซึ่งเป็นผู้นำเผด็จการและบริหารโดยผู้ใต้บังคับบัญชา และแม้จะยังไม่มีการยืนยันว่ามาดูโรจะเป็นเป้าหมายหรือไม่นะคะแต่ดูเหมือนว่าโอกาสของมาดูโรและอิสรภาพของเขากำลังจะหมดลงอย่างรวดเร็วค่ะการประจำการของกลุ่มเรือสะเทินน้ำสะเทินบกอีโวจิมาและเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถีเกรฟลี่แสดงให้เห็นถึงการยกระดับสถานการณ์อย่างมากในภูมิภาคนี้นะคะซึ่งเน้นย้ำถึงความพร้อมที่เพิ่มขึ้นของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐสำหรับปฏิบัติการทางทหารที่กำลังจะเกิดขึ้นขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริกาก็กล่าวว่ามีเป้าหมายที่จะยุติปฏิบัติการลักลอบค้ายาเสพติดในลาตินอเมริกาแต่ขนาดและความซับซ้อนของการส่งกำลังพลของสหรัฐก็กระตุ้นให้เกิดการคาดการณ์ว่าอาจจะกำลังเตรียมการโจมตีในวงจำกัดหรือปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายที่กว้างขวางขึ้นใกล้กับน่านน้ำเวเนซุเอลาแต่สิ่งที่ไม่อาจจะคาดเดาได้ก็คือแผนการที่ซับซ้อนนี้ของอเมริกานั้นจะเลยไปถึงการโค่นระบบของมาดูโรด้วยหรือไม่ค่ะ